และนี่คือวิธีการติดตั้ง 7 ขั้นตอนที่จะทำให้งานหลังคาของทุกท่าน สวยงามทนทานได้มาตรฐาน 1. เตรียมโครงหลังคา ด้วยโครงเหล็กรูปพรรณโครงเหล็กสำเร็จรูป หรือโครงไม้ ติดเชิงชายไว้ให้เรียบร้อยตามมาตรฐานบริษัท โดย DECO ROOF จะส่งข้อมูลการติดตั้งให้กับท่าน พร้อมให้คำปรึกษาในทุกขั้นตอน 2. ติดตั้งแผ่น OSB โดยใช้สกรูยึดกับโครงหลังคา 3. ปูกระดาษกันน้ำหรือกันชื้น โดยปูจากด้านล่างขึ้นด้านบน ซ้อนทับกันตามมาตรฐานบริษัท โดยให้แผ่นบนทับแผ่นล่าง 4. ติดตั้งฉากกันน้ำย้อนตามมาตรฐานของบริษัท 5. ปูแผ่นสตาร์เตอร์ โดยให้แผ่นยาวเลยเชิงชาย 2 เซนติเมตร ติดยึดกับแผ่นไม้อัด OSB ด้วยแม็กคู่ หรือตะปูสำหรับติดตั้งหลังคา 6. ปูแผ่นหลังคาชิงเกิ้ลรูฟแถวแรก ปูทับลงบนแผ่นสตาร์เตอร์อีกหนึ่งรอบ โดยให้รอยต่อระหว่างแถวบนและแถวล่าง ห่างกันประมาณ 20 เซนติเมตร ยึดด้วยแม็กคู่หรือตะปูยิงหลังคา 7. ครอบสันหลังคา ตัดแบ่งตามรอยเป็นส่วนให้แผ่นซ้อนทับกัน ให้สังเกตสีของครอบสันหลังคาให้ดี เพื่อให้ตรงตามสีของหลังคาที่ติดตั้งไปแล้ว พวกเราทีมงาน DECO ROOF ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบความประทับใจ จากงานหลังคาที่ได้มาตรฐานไปพร้อมกับคุณ มาสร้างหลังคาที่ดีไปด้วยกันนะครับ